เป็นไปได้กับความเร็ว สองร้อย เมกฟรี Wi-Fi Router โทร หนึ่งหกแปดหก Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
สวัสดีครับป๊อปแคลอรี่บาบาจ้า เออ เออไม่ไม่ไม่ใช่มั้งอะ ลองไปถามพี่ป๊อปอาริยาดูนะครับ ไป
ใช่ครับใช่อะ พี่หมายถึงพี่พี่ป๊อปเคลลี่บาบาหรือพี่ป๊อปอาริยาหรือเปล่าฮะ มีโครงการดีๆอย่างนี้ด้วยเหรอครับ งั้นผมขอป๊อปด้วยคนนะครับ ร่วมคิด
ร่วมกันป๊อป
ยังเดินหน้ากีฬามวยไทยบ้านเราอย่างต่อเนื่องครับ บริษัทตรีเพชร อิซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกับบริษัทบอสบ็อกซิ่ง สองพัน จำกัด แถลงข่าวเปิดการแข่งขันศึกมวยไทย อิซูซุคัพ ครั้งที่ ยี่สิบสาม ชื่อว่าศึก All New Isuzu D-Max สถานโลก ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการรักชาติ รักมวยไทย และเป็นบันไดขั้นสำคัญสู่การเข้าชิงความเป็นยอดมวยแห่งสยามประเทศ ในศึก อิซูซุคัพ ซุปเปอร์ไฟท์ เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยไปสู้ศึกบนสังเวียนระดับโลก ไทยไฟท์ สองพันสิบสาม ต่อไป
いすゞカップが来るねっていうことで非常に喜ばれてます。今後ともいすゞとしてはぜひこれは続けていきたいと思ってます。
ค่ะท่านประธานนะคะกว่าก็กล่าวว่านะคะศึกมวยไทยอีซูซุคัพนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม ปีมาแล้ว ในขณะนั้นนะคะท่านประธานนั้นได้มารับตำแหน่งนะคะที่เมืองไทยเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับสมัยแรกจนกระทั่งถึงในปัจจุบันครั้งที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะท่านประธานก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เห็นได้ว่านะคะพัฒนาการของมวยไทยนั้นเปลี่ยนไปมาก ทั้งเรื่องเทคนิคนะคะและเรื่องศิลปะการต่อสู้ต่างๆ สิ่งที่สำคัญก็คือปฏิกิริยาของชาวไทยที่มีต่อรายการศึกมวยไทยอีซูซุคัพนั้นดีขึ้นมากเห็นได้ว่านะคะจะมีผู้ชมเนี่ยร่วมสนุกนะคะทายผลแล้วก็รอคอยการกลับมาของอีซูซุคัพในแต่ละปี ท่านประธานก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอีซูซุนั้นนะจะให้การสนับสนุนนะคะศิลปะแม่ไม้มวยไทยสืบสานศิลปะมวยไทยตลอดไปก็อยากให้ท่านผู้ชมชาวไทยให้การสนับสนุนศึกอีซูซุคัพต่อไปด้วยค่ะ
ผมศรีมนุษย์สอตริญญาครับ ฉายามนุษย์หินแดนใต้ครับ
มั่นใจแค่ไหนกับการชกครั้งนี้
ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับ เพราะว่าซ้อมอยู่ ครึ่งเดือนแล้ว ตอนนี้ เชียร์ผมงั้นนะครับชาวบ้านปากใต้ครับ ให้ผมทำความฝันนี้ให้สำเร็จเลยครับ
สิงห์สุริยาศักดิ์ชัยโชติครับ สายฟ้าแลบวันธงชัยครับ ครับ ก็ขอให้ ชาวเหนือช่วยเชียร์ผมด้วยครับ เพราะมีคนเหนือคนเดียวครับรอบนี้
เอาใจเชียร์และติดตามการแข่งขันมวยไทยศึกอิซูซุคัพนี้ได้ นัดแรกในวันเสาร์ที่ สิบห้า กันยายนนี้ครับ แล้วยังไง Cyber City จะเก็บภาพมันๆมาฝากกันแน่นอน มาต่อเนื่องกันเลยครับกับความสำเร็จของนักมวยไทยที่ไปสร้างผลงานในการแข่งขันมวยไทยระดับนานาชาติ Thai Fight of มวยไทย ณ King Power Stadium เมืองเลสเตอร์ซิตี้ประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ค่ะสำหรับการแข่งขันไทยไฟท์นะคะที่จะมีขึ้นในประเทศไทยนั้นในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและธันวานะคะที่จังหวัดนะคะชลบุรีโคราชนะคะแล้วก็ที่ลานพระบรมรูปทรงม้านั้นทางอีซูซุมีความมั่นใจมากเลยค่ะในคุณสิงห์มณีแก้วสำริดซึ่งจะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะในช่วงนี้ก็มีไทยไฟท์เอ็กซ์ตรีมที่ประเทศอังกฤษคุณสิงห์มณีก็ได้พิสูจน์ความสามารถแล้วนะคะโดยสามารถเอาชนะนักชกจากประเทศฝรั่งเศสได้อย่างดีนะคะแล้วในเดือนหน้านะคะวันที่สิบเก้ากันยายนคุณสิงห์มณีก็จะไปชกอีกครั้งหนึ่งที่เมืองลียงประเทศฝรั่งเศสนะคะกับนักมวยต่างชาติเพื่อที่จะหาประสบการณ์และจะเป็นตัวแทนประเทศไทยที่สมบูรณ์แบบสำหรับศึกไทยไฟท์ในประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาพฤศจิกาและธันวาคมนี้ค่ะ
ทั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางผู้สนับสนุนใจดีทั้งหลายที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันนี้มาอย่างต่อเนื่องและทำให้การแข่งขันชกมวยไทยไทยไฟท์เป็นที่รู้จักแพร่หลายไปทั่วโลก ปิดท้ายที่คำย่อปริศนาป๊อป ที่มาจากคำว่า Public Online Participation ที่คนไทยทุกคนสามารถหาคำตอบได้วันจันทร์ที่ สิบ กันยายนนี้ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปติดตามการถ่ายทอดสดทั่วประเทศห้ามพลาด ใบ้ให้นิดนึงครับ สามจี ของคนไทยจะดีแค่ไหนก็เข้ามาปั๊บกันได้ครับ